สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yaiban ชาแนล พี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาทำบุญที่พระธาตุยาคูที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พี่น้อง มาทำบุญนำกันจ้า ไปเดิน เดินรอบแม่นบ่ เดินรอบเนาะ เอาปิงปองอยู่ไหน เดินรอบสามรอบเนาะ สาธุ เดินรอบพระธาตุยาคูค่ะ วันนี้มาทำบุญ สาธุ สาธุ พี่ป้อง พี่ป้อง ถ้าพี่ป้องไม่ถือก็ให้แม่ถือ สาธุ สาธุ สามรอบจ้า ให้ครบสามรอบเด้อ ไม่ให้ใส่รองเท้าด้วย ให้ถอดรองเท้าอยู่ข้างหน้า ไม่ให้ใส่รองเท้ามาลูก นี่เป็นพระธาตุยาคู เป็นสิ่งคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอกมลาไสย เป็นอันที่เคารพของชาวอำเภอกมลาไสยด้วยนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อำเภอกมลาไสยและใกล้ๆ เคียงได้สักการะบูชา ผู้ใดอันขออิหยังเพิ่นไว้ก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาอยู่เด้อจ้านี่ อันนี้ทำทุกปีจ้า มีทะเลทุง
นะครับ อดีตปลัดอำเภอสามพราน
ไปลูกไป
นะครับ
อ่ะ ค่อยเดิน ค่อยเดิน มาครับ
บริจาค
มาพี่ มาพี่ลูก มาพี่ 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 มาพี่
การจัดงานนะครับ ในนี้นะครับ จำนวน เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่อง
องค์พระธาตุยาคูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของชาวกมลาไสยเรานะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์กมลาไสยจะทำทุกปี จะเป็นประเพณีทำทุกปี เพื่อบูชาองค์พระธาตุยาคู
นะครับ ผู้ใดก็ให้ท่านแจ้งเพิ่นนะครับ ไปมา
ใครเห็นภาพนี้แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขและก็รวยรวยรวยนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคน ให้ตลอดปลอดภัย อายุมั่นขวัญยืน มีความสุขความเจริญ สาธุ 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 จะมีการรำถวายพระธาตุยาคูด้วย ขอให้พี่น้องรับชมเด้อ เด้อจ้าเด้อ รับชมเด้อ มารับชมนำกันเด้อพี่น้อง
นะครับ